สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะพาทุกคนนะมาดูใน ฝั่งคลัตช์นะครับ สาเหตุที่คลัตช์ดังนะครับ เอ่อต้องบอกไว้ก่อนนะครับ คือรถคันนี้ไม่ได้เดิมๆนะครับ คือจะมาพูดถึงคลัตช์ที่เราแปลงกันนะครับ ใส่พวก หนึ่งร้อยสิบนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ พวก Dream Super Cub พวกอะไรเนี่ยครับ ก็จะนิยมเอาคลัตช์ของ Wave หนึ่งสองห้านะครับ แปลงนะครับ เอามาใส่ แล้วตามท้องตลาดนะครับ มีราคาที่ถูกๆมากๆนะครับ มีทั้งแท้ทั้งเทียมนะครับ แท้ก็หลักพันนะครับ เทียมก็มีตั้งแต่ สี่ร้อย กว่าบาทจนถึง ห้าหกร้อย แล้วแต่ร้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ อยากจะมา มา มาแชร์นะครับ แชร์ประสบการณ์ดีกว่านะครับ เพราะว่า ก็คลัตช์ตัวนี้ก็ไม่ใช่คลัตช์แท้นะครับ มันจะเป็นงาน งานเทียมนะครับ พวกนี้คือราคามันไม่ได้สูงมากนะ ปัญหาที่เจอนะครับ คือตอนที่เราใส่เนี่ยครับ มันก็ไม่ดังไม่อะไรนะครับ แต่พอเราใช้งานไปสักพักนะครับ มันก็จะอาการก็เริ่มออก บางคนใส่ไปแล้วทำไม เออ พี่ทำไมถึงเสียงมัน เสียงมันดังจังเลย มีเสียงคลัตช์ดังมาแบบ เออ เสียงมันก๊อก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 อะไรเงี้ยครับ คือ ก็เนี่ยครับ สาเหตุที่มันดังนะครับ จะมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ เอ่อ ระยะนะครับ น่าจะเป็นที่ เอ่อ อลูมิเนียมนะมันทรุดนะครับ เพราะว่าเนื้ออลูมิเนียมมันพวกนี้งานเทียมมันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ มันมีการโยกเห็นไหมครับ มันโยกได้นะ มี มันมีระยะนั่นเองนะครับ ก็วิธีแก้นะครับ ก็อย่าง อย่างคันนี้ผมก็จะแก้ ด้วยวิธีการหาแหวนนะครับ หาแหวน แต่ผมหาไม่ได้นะ แต่ว่าตัวนี้ผมได้ประมาณนี้ แล้วก็เอากึ่งเอา กึ่ง กึ่งให้มันเข้าได้พอดีนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ เอ่อ ผมอาจจะไม่ได้ประกอบนะ เพราะว่ามันไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ใส่ให้ดูนะครับว่าใส่ไปแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ทีนี้เราก็เดี๋ยวเราจะประกอบชุดนี้เข้าไปคืนนะครับ นี่นะ บูท เราก็ใส่เลยนะ ตัวที่เราทำเพิ่มมาคือแหวนรองนะครับ ตัวนี้นะครับ คือเราหา นะครับ หาแบบไหนก็ได้นะครับ คิดว่ามันเข้าได้นะครับ พอมันเข้านี้ได้ใช่ไหมครับ มันต้องรวมตัวเฟืองด้วยนะครับ อย่า อย่าเล็กกว่านะครับ เพราะอย่างนั้นมันจะบีบเฟืองเสียนะครับ แล้วก็ต้องเข้าในรูนี้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ มันจะเข้ารูนี้ได้นะครับ คือเราจะลองนะครับ ลองในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ เรา เรา เราจะไม่ลอง ลองฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราลองฝั่งนี้นะครับ คลัตช์นะครับ มันยื่นออกมานะครับ เราจะใส่ พวกฝาคลัตช์นะครับ ก็ไม่ได้ระยะมันเพี้ยนนะครับ วิธีเราเราก็จะลอง แบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา มาใส่กันเลยนะครับ ทีนี้เราเราก็เอาแหวนตัวนี้นะครับ ที่เราสร้างมาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้คือผมสร้างมานะครับ มันหาซื้อไม่ได้นะครับ เราก็ใส่ไปก่อนนะครับ ใส่ก่อนที่แหวน ก่อนแหวนนะครับ อันนี้แหวนแหวนเดิมนะครับ สองตัวนี้มันจะเป็นตัวเดิมนะ แต่ตัวนี้เราทำเพิ่มมานะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ มันก็แน่นแล้วนะครับ มันก็จะไม่โยกนะครับ ไม่เหมือนตอนแรกนะครับ ตอนแรกมันจะพวกชุดนี้มันจะโยกได้นะครับ ตัวนี้แน่นเลยครับ ก็ มันก็ประมาณนี้นะครับ ที่เราเราแปลงเข้าไปนะครับ พวกนี้ก็เราเราก็ประกอบเข้าเข้าคืนได้เลยนะครับ ก็มีมีแค่นี้นะครับ ก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับ แล้วก็กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ สวัสดีฮะ